9 นาฬิกาผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีวิเชียรพุทธวินยูสั่งตั้งกรรมการสอบสวน1ชุดทั้งไฟฟ้าจังหวัดอัยการจังหวัดดับเพลิงและกรมโยธาธิการหลังเหตุเพลิงไหม้โรงพักไซน้อยจังหวัดนนทบุรีส่งผลให้4ผู้ต้องหาเสียชีวิตในห้องขัง 9:30 น.เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหลังคนร้ายลอบวางระเบิดทหารชุดร้อยร15331เฉพาะกิจปัตตานี 25 ขณะลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยเส้นทางให้กับครูในพื้นที่บ้านรางาอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีส่งผลให้ทหารได้รับบาดเจ็บ4นาย 10:30 น.รัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาเดินทางเข้ากระทรวงกลาโหมด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีคลิปเสียงโดยระบุว่าได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปแล้วและจะไม่ขอพูดอะไรอีก 11 นาฬิกาบริษัทปตท.เตรียมปรับขึ้นราคาน้ำมันภายใน 1-2 วันนี้หลังราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งขึ้นในรอบ 14 เดือนหลังความกังวลปัญหาการเมืองอียิปต์คาดการปรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 40-50 สตางค์ต่อลิตร 12:30 น.ศาลจีนตัดสินลงโทษประหารชีวิตอดีตรัฐมนตรีการรถไฟหลิวจี้จวินในคดีรับสินบน 64 ล้านหยวนหรือราว 320 ล้านบาทตลอดระยะเวลากว่า 25 ปีที่ดำรงตำแหน่งแต่ศาลให้รอลงอาญาไว้ 2 ปีและเมื่อครบกำหนดศาลมักลดหย่อนโทษให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตหากมีความประพฤติดี